สวัสดีครับพี่น้องฮักแพง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยเฮาครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อของเพชรลำเพลินอีกมื้อหนึ่งครับกลุ่ม stream ไลฟ์สด ครับอยู่ที่ห้องสตูมงคลสตูดิโอเฮา อ่าตอนนี้อาจารย์กำลังคุมงานอาจารย์พรชัยสารบันอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อาจารย์มาหนาวหนาวมื้อนี้อยู่ในห้องก็บ่หนาววันนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับอุ่นอยู่ตอนนี้
กลับมาเบิ่งทีมงาน ครับฝ่ายบริหารจัดการอาจารย์ก็นั่งควบคุมการแสดง แม่นว่าอาจารย์เรียบเรียงบท
นั่งเบิง นั่งเบิงนั่งเบิง
ครับ
มันเห็ดน้ำข้าเจ้าว่าเป็นตัวนี้
อันใดสวยงามเนาะอาจารย์เนาะสติ
แม่น
สวยงามติดมองนั้นมองนี้เนาะอาจารย์เนาะโอ้หนาวว่าอาจารย์เมื่อคืนนี่
ให้ให้พูด มือขึ้นนอนอยู่เวทีบ่หนาวปานใดเพราะว่าลมบ่เข้าอยู่ในสตู
โอ้ <laughs> ผมมีลมก่อน
คัน คันนอนทั้งเทิงนี่เย็นเลย
<laughs> เอากะธรรมดาเนาะอาจารย์อากาศเนาะบ้านเฮามันสองฤดูแม่นบ่อาจารย์
ครับ สองฤดู
เออ
มีหนาวกับร้อนครับ
ดูหนาว ดูร้อน
กับฝน
กับฝนหน่อย
สามฤดู
บ่
นั่น
สามมันว่าอาจารย์เพิ่นว่าสามติ
สามสาม
ติ
ร้อนหนาวฝน
โอ้ครับครับ
ฤดูฝน
อ่ะเดี๋ยวภาพไปเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะขอบคุณที่ไลน์อาจารย์ขอบคุณครับครับนี่ครับทีมงานก็เรียบเรียงเครื่องดนตรีไว้อยู่อีกคนละส่วนคนละมุม
โอ้ครับ ครับผมครับ
อ่ะตอนนี้ก็มีไผแน่ครับนี่ว่าเบิ่ง กำลังประดับแต่งเวที อ่าทีมงานก็มื้อนี้ไล่นี่มาเพิ่มจอ แอล อี ดี เข้ามาพร้อมอ่า พา อ่าความสวยงามครับตอนนี้ฝ่ายบริหาร ผู้ใหญ่บ้าน จัดการเองเลยครับตอนนี้อ่ะขออภัยหลายๆอาจจะเห็นตูดนะพี่น้องอาจจะเห็นตูดจักหน่อย อ่าสวัสดีสวัสดีครับน้องทุนนี่แหละครับ ฝ่ายบริหาร จัดการเองผู้ใหญ่บ้านสายจวด
อ่ะเบิ่งบรรยากาศ
โอเคครับกับลูกๆครับทีมงาน พวกละผู้ใหญ่บ้านลุยเองเลยสวัสดีครับลูกๆสุดยอดนี่ครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับ
บ่เฮ็ดเองก็บ่ได้เพราะว่าเฮ็ดเองบ่ได้เฮ็ดผู้เดียว
ฝ่ายบริหารจัดการและก็ลูก เต้าศิลปินนักร้อง นี่แหละครับความเมตตาสงสารพี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้องครับ
บ่ต้องใช้สแตนดินเฮา
ครับนี่แหละครับ
ต่อ
บ่ได้เกี่ยงว่าเป็นศิลปินเป็นนักร้อง
บ่ต่อ เอาไปปะ
พระเอกนางเอก
นี่ก็ปาดนั่นนี่
นางร้องครับซอยกันครับอยู่เนี่ย
เอามามาปาดตัวนี้ก่อนมาตัวกลางมาก่อน เดี๋ยวมันเสริมได้ เออเดี๋ยวไปเลยเอาไปเจละแผล
อ่า
กำลังยาวครับ
อ่าพี่น้องขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับให้กำลังใจทีมงานเพชรลำเพลิน
เฮ็ดได้ทุกอย่าง
ครับ มีบ้านสายจวดครับกับผู้จัดการทูนเฮา
ผู้บริหารว่า เฮ็ดทุกอย่าง
<laughs> ความสวยงาม อยู่กับไอเดียครับ ความสร้างสรรค์อยู่กับ อ่ะถ้าไม่เป็นนักบอลก็จะเป็นโค้ชหรือไปเนี่ย
กำลังเหลี่ยม
อ่า
ไปละ
อ่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจครับทุกไล่ครับฝากพี่น้องที่ตาม รักน้อยๆขอให้รักนานๆพี่น้องครับ สโลแกนของพยาบาลสายจวด หมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง ฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องทั่วไทยทั่วโลกให้กำลังใจครับนี่สิแหละครับพี่น้องครับ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะแต่บันไดก็เริ่มตั้งขั้นแรกจนฮอดสิบสามขั้น ครับฮอดร้อยเก้าสิบเก้าขั้นก็มี <laughs> สูงสุดพี่น้อง อ่ะ คือโบราณเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะไปซ่าๆสิได้ผ้าเล่มงามครับ เอาขออภัยหลายๆอาจจะเห็นตูดแน่พี่น้องครับโอ้ยทำงานก็ต้องกองก้นจังหน่อย <laughs> ขออภัยพี่น้อง ปฏิวัติสร้างไพ่เป็นอย่างที่ทั้งไทยทั้งตูดบ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นสร้างงาน สร้างความ ละเอียดละอ่อนให้พี่น้องได้ติดตาม <laughs> ครับเมื่อคืนนี่ก็ตัดป้ายเบิดคืนครับพี่น้องที่กิ่งทีมงานก็สร้างป้ายไฟไปแล้วครับพยาบาลสายจวดสร้างป้ายไฟไปแล้วหมอลำเพชรลำเพลินครับ เป็น แอล อี ดี ให้พี่น้องติดได้ติดตามไล่ต่อไปเพื่อพี่น้องตอนนี้การใส่เป็นตัวหนังสือไปซะก่อน ครับ ถือว่าได้เติม สีสันไป
บ่ต้องสั่งบ่ต้องจ้างสั่งยาก
<laughs> ว่าต้องจางสร้างยากเมื่อคืนเนี่ยตัดตัวหนังสือจนฮอดตีหนึ่งตีสองพี่น้องไม่ได้รับไปนอนกัน ตื่นเช้ามาก็ตีสี่ตีห้ากันก็ล้างหน้ากันก็มาลุยงานกันต่อ อย่าลืมพี่น้องขอฝากให้กำลังใจทีมงานครับพยาบาลสายจวดเพชรลำเพลินครับมือแรงเป็นกลุ่มปิด ที่ห้องสตูของมงคลสตูดิโอสตรีมไร่สดครับขอ กำลังแรงใจจาก พี่น้องทั่วไทยทั่วโลกเข้า ครับ ที่ฮักแพง ในองค์กรทีมงานพยาบาลสายจวดหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องฝากไว้น้ำช่องสตู ช่องมงคลสตูดิโอ ครับ เขาติดตามครับแฟนเพจของเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ซอยสนับสนุนครับทุกกำลังใจครับมีค่าสำหรับเพชรลำเพลินทุกทุกกำลังใจพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น อี พี แรก อี พี สอง อี พี สาม อี พี ต่อๆไปก็ขอให้พี่น้องสนับสนุนครับ ให้กำลังใจพี่น้อง จากให้ทีมงานปรับเปลี่ยนสไตล์แบบใดความคิดซอยกันกับทีมงานครับผู้สร้างสรรค์
สามหกไปตัดสามหกไป
นี่ล่ะพี่น้อง สร้างไพ่ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องครับ ครับกะน้องโคกน้องเฟิร์สครับลูกวุฒิลูกแซมทีมงานมงคลสตูดิโอกะจัด แต่ละมุมแต่ละฉากครับพี่น้อง อยู่ในห้องสตูของเฮาก็ถือว่า ถือว่ารับ รับได้ประมาณอยู่ อ่ะ ร้อยประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณร้อย นี่ฮะก็ถือว่าที่ ให้ลูกๆนั่งและพี่น้องได้มาชมครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับ ชุมชนบ้านทานครเฮาโดยนำโดยอีพ่อสทอำนวยอายุวัฒน์ ครับ กับกลุ่ม ประธานอสมครับ ทองดาลำไพ่ครับและทีมงานประป่าอสมครับ ที่มาดูดูแลตลอดครับเพราะว่าสิเป็นมือไล่มือเตรียมการเตรียมงานครับ มาเช็คมาวัดอุณหภูมิครับ ให้ ลูกๆเต้าๆปลอดภัยครับในชุมชนของเฮา ครับ ทีมงานก็ได้จัดระบบต่างๆบ่ว่าสิเป็นระบบไฟมาหลังกองแน่ครับให้มีสีสันพี่น้องครับ สิค่อยจัดไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้ติดตามครับ ทุกระบบ อ่านี่ครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นจอ แอล อี ดี ครับทีมงานก็เพิ่มขยับขยายมาครับค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับขอฝากพี่น้องติดตามครับมือแรงครับอย่าลืมครับกลุ่มปิดสตรีมไลฟ์สดครับของ หมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องครับ สร้างไพ่ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องแทนผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับตอนนี้อยู่ช่องมงคลสตูดิโอ นี่ครับพี่น้องเห็นหลังๆอยู่เนี่ยคือทีมงานฝ่ายบริหาร ครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดน้องทุนกับลูกๆศิลปินนักร้องครับร่วมด้วยช่วยกัน บรรยากาศสดๆก่อนสิสตรีมได้กลุ่มปิดมือแรงพี่น้องครับ อ่ะได้เบิ่งคลิปนี้หรือคลิปต่อๆไปได้เบิ่งแล้วก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจ ครับลูกๆเต่าๆทีมงานสุขูสุคน ครับบ่ว่าจะเป็นทีมกราฟิกครับของ โจทย์เฮา อ่าเอ้ยทีมอ่ากราฟิกก็เป็นของมีเดียกรุ๊ปครับคุมโดยน้องเฟิร์สน้องโคก ครับมีเดียกรุ๊ป ขอนแก่นเฮาครับ ถ่ายไส้พี่สมภพเฮา แล้วก็ทีม โอ บี ก็เป็นน้องโจทย์ครับคนละเอียดเฮา ครับเรื่องระบบซาวก็เป็นของมงคลสตูดิโอ คุมโดย พี่ใหญ่โมคือน้องโคกครับแล้วก็ น้องบุตรพี่บุตร อ่าระบบซีนไฟก็จะเป็นของลูกแซมครับกับลูกแก๊ก อ่าสายอาจจะลุ่งลังในจังหน่อยพี่น้องครับ <laughs> นี่แหละครับประมาณนี้แหละพี่น้อง ทีมงานได้สลับสับเปลี่ยนครับมีเก้าอี้ให้นั่ง ครับ ทีมงาน อ่ะฝากระบบแสงเสียงพี่น้องครับห้องสตูสตรีมไลฟ์สดครับเพื่ออยากมาใช้บริการครับ สร้างไพ่ก็ขอน้อมรับทุกๆวงครับ ทุกๆไล่ครับขอบคุณ เริ่มมาแต่ปุระกะหัวหน้าไม้ไทยหัวใจศิลป์ครับลูกเปียพร้อมพงษ์ลูกท็อปครับเปิดสตูวันแรกสองตุลา ผ่านมา ครับสร้างไพ่ก็ขอขอบพระคุณครับหัวหน้าครับที่มาซอย ของสตูของเฮาครับหลังๆนั้นมากกับมีของ นมธนาชัยครับพญาทิพย์ครับเสียนมเฮาครับทีมงานตลก ครับ ต่อมาก็จะเป็นซ่านเหล่าครับของลูกๆครับ แล้วก็ ต่อมาลูกเวียงครับณฤมลครับ กับโบดำลำสิงครับไมพัชรี ครับที่มาไล่ หลายๆ อี พี ผ่านๆมาพี่น้อง ครับค่ายนายพ่นและคอตครับที่มาใส่บริการเงาเสียชัดสายเป ครับและทีมงานนักร้องศิลปินได้หลายครับที่พี่น้องได้เห็นนั่นแหละครับ นี่แหละครับสลับสับเปลี่ยนครับพี่น้องระบบแสงระบบยังคอยปรับคอยเปลี่ยนกันไปพี่น้องครับช่วงโควิด ทีมงานกับไปแห้งกับบ่ได้ครับห้องสตูครับด้วยความเมตตาของ ทุกๆวงครับที่มาใส่บริการครับสร้างไพ่ก็ขอขอบพระคุณ ว่าสิวงน้องวงอ้ายวงเย่ยวงอาเซียเฮีย ยินดีต้อนรับทุกๆครับ วงที่มาใส่บริการครับย่อมปรับ ย่อมรับจะปรับเปลี่ยนทุกระบบทุกสไตล์ให้ ขอจะบอกมาพี่น้องครับ ติมาครับช่วงโควิดเนี่ยอาจสิล่าซ่าแน่ครับ อาจสิบ่ คือนายทุนใหญ่ๆพี่น้องครับ ก็ถือว่าเฮาเฮ็ดด้วยกำลัง เจ้าของครับพี่น้องคอยเฮ็ดคอยแก้ไปทีละจุดครับแต่ว่ากะสิบ่ได้ลด ครับกะสิพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่พี่น้องได้ ยอมรับให้กำลังใจทีมงานมงคลสตูดิโอมาตลอดครับสร้างไพ่ก็ขอสิบนิ้วขอ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทั่วโลกทั่วไทยครับขอบคุณครับเสียติ๊กโคเทียมเกวียนคุณนายปิ๋มครับโคเทียมเกวียนเท้าล่างแดงครับกว่าละยี่สิบห้าบาทอย่ามองโคเทียมเกวียน ขอบคุณเฮียอ้วนพี่ต้อยเสียบอย บริษัทเอนจิเนียร์บอเทค ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่สนับสนุนมาหลายๆอย่างครับ ขอบคุณองค์กร ทุกๆบริษัทครับบ่ว่าสิเป็น โอ้หลายๆครับ ทุกๆบริษัทบ่ว่าสิเป็นเฮียทรงประทายเฮาอามิเจอร์ ครับขอบคุณทีทีอีเสียจักรเฮาขอบคุณเฮียเหงียวครับบริษัทจีบขอบคุณเฮียจอนพี่อาคีขอบคุณน้องโอมาสเตอร์ดีไซน์ครับขอบคุณลูกชายปามมี่ เจ้าของแบรนด์ตู้ลำโพงครับ พี เอ็ม เอส ครับ ของลูกชายขอบคุณ อีโว หลานชายครับออโจเฮา คุณ ทุกๆคนครับสร้างไพ่มงคลสตูดิโอ ขอบคุณแทนลูกน้องโคกแทน แทนลูกๆทีมงาน เอ็ม เค Studio ทุกๆชีวิตครับ ขอบคุณมีเดียกรุ๊ปพี่สมภพครับ จอ แอล อี ดี ขอบคุณลอนล่าซาวครับอาจารย์เกียงขอบคุณออไกไรติงอุดรขอบคุณหนูพานพิเศษศิลป์ขอบคุณลุงเปียพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์ครับ ที่ได้นำอุปกรณ์หลายๆอย่างครับที่สร้างไพ่ได้เอ่ยมาขอบคุณร้านเพียรทองพัสดุก่อสร้าง ปากทางบ้านเราขามพี่น้อง ร้านเพียรทองการเกษตรพี่น้องอยู่ปากทางบ้านเราขามมีทุกอย่างครับสินค้าทุกอย่างเด้อไปหาครับเสียกาดเฮียกาดเนาะกับพี่มงคล ขอบคุณร้านรวมเงินพัสดุก่อสร้างพี่น้องเส้นออกไปทางว่าปี ครับมีเหล็กมีปูนมีทรายมีอิฐบล็อกครับร้านรวมเงินพัสดุก่อสร้าง ออกจากใบพาดละเอียดไปเส้น ว่าปีครับก่อนหอดบ้านเราเรือ ครับขอบคุณร้านชัยยันโลหะเด้อพี่น้องอ่ะ สร้างไพ่ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ครับ คลิปหน้า ก็ ติดตามทุกไลพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีพี่น้อง อ่ะใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าไข้ เด้อพี่น้องอายุพันพันปี เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง ฮักแพงสวัสดีครับ